สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม Follow นะครับของแฟนเพจนะครับ ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า ยู โฟร์ Panel นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ พอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วแบบนี้นะครับทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างนี้เพื่อยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับทำการลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ก็จะเจออ่า บริการทางซ้ายของทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ก็ยอดเงินของเราก็จะแสดงอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้เช่นกันนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทีนี้ให้เรามาเลือกที่ Facebook นะครับ ในส่วนของหมวดหมู่ให้เราเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับ เพจนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการ แรกเลยแล้วกันนะครับ มีรับประกัน สามสิบ วันนะครับ จากนั้นทำการคัดลอกลิงก์เพจของเรานะครับ มาใส่ในเว็บไซต์แล้วก็พิมพ์ปริมาณได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตที่ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย ผู้ติดตามแล้วกันนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้ทำการกด confirm ไปได้เลยนะครับ เมื่อทำการกด confirm ไปแล้วนะครับ ออเดอร์ของเราก็จะมาอยู่ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาย้อนดูได้นะครับ มีสถานะบอกด้วยนะครับ แล้วก็หากบริการไหนที่มีประกันนะครับ ก็สามารถมาขอเติมยอดได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการต่อมาวิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมี สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ จะเป็นพร้อมเพย์ True Money Wallet Cryptomat นะครับ ใครสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ลิตั๋วนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินผ่านช่องทางตั๋วนะครับ ก็ให้เลือกหัวข้อนะครับ ว่าต้องการติดต่อแอดมินเรื่องอะไรนะครับ เลขออเดอร์ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ หรือจะฝากรูปให้แอดมินดูก็ได้นะครับ ทำการกดส่งตั๋วนะครับ แอดมินก็จะมาตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทีนี้มาดูยอดเพจกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามแฟนเพจของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จาก เก้าสิบหก นะครับ เป็นหนึ่ง จาก เก้าสิบห้า นะครับ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับ ที่อยากได้ผู้ติดตามแฟนเพจเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ